สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันจันทร์นะครับ ตอนนี้เวลา ตีห้าสี่สิบห้า ยังดูมืดๆอยู่เลย เนื่องจากว่า เป็นช่วงเวลาที่ ใกล้จะเข้า หน้าหนาว แต่ ด้วยบรรยากาศของ ทะเลทรายนะครับ ก็ยังไม่ได้หนาวเท่าไหร่ รู้เพียงแต่ว่าเย็นลงกว่าเก่านิดหนึ่ง คือ นอนไม่ค่อยจะหลับก็เลย แทนที่จะพลิกไปพลิกมา <laughs> เลยออกมาเดินเล่นสักนิดหนึ่ง เผื่อว่า เหนื่อยแล้วอาบน้ำ อาจจะได้งีบนิดหนึ่ง อาจจะเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเพราะว่าผม ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยฮะ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้พัก <laughs> ยังงงๆวันอยู่เลย จริงๆวันนี้วันจันทร์ แต่ความที่ไม่ได้พักมานานมากแล้วเนี่ย เลยจำวันจำเดือนไม่ได้ <laughs> ปกติก็เป็นคนที่จำไม่ค่อยได้อยู่แล้วล่ะ มาเดินตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดไฟนะฮะ เดินในความมืด ก็ดีฮะค่อยๆเดินไป มาอยู่ที่นี่เกือบ สองปีแล้วนะย้ายมาจาก เปรูกรุงลิมา มาอยู่กรุงอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ มีความเหมือนกันก็คือว่า ตั้งอยู่บนทะเลทรายนะฮะกรุงลิมาเนี่ยตั้งอยู่บนทะเลทราย แต่ว่าในประเทศเปรูทั้งหมดเนี่ย จะมี ภูมิอากาศ ที่หลากหลายทีเดียวนะฮะ ถ้าไปทางป่าอย่างป่าอเมซอนเนี่ย โอ้แน่นอนเลยป่าอเมซอนนี่แบบ ต้นไม้เยอะมากนะ ผมเคยเข้าไปพักที่ป่าอเมซอนตอนนั้น ไปกับ คือ เป็นทริปพิเศษ ถ้าจะว่าไปก็คือว่า ทางบริษัทที่ ได้ สัมปทาน ทำป่าไม้เนี่ยนะครับ เชิญไป ก็เลยไปดูเพราะว่าอยากจะไปเห็น รวมทั้งอยากจะเข้าไปในป่าอเมซอนด้วยนะ ทีนี้บริษัทก็ เชิญเข้าไปดู วิธีการตัดไม้ ตามสัมปทานที่ตัวเองได้รับนะฮะเข้าไปในป่าลึกเลยนะ แล้ว บริษัทก็จะมีบ้านพักรับรอง ซึ่งก็จะเป็นแบบ บังกะโลทำด้วยไม้ อยู่ ไม่ไกลจากกันนะฮะแต่ละหลังเนี่ย แล้วที่สำคัญก็คือว่าในป่านั้น มีไฟฟ้า โดยใช้เครื่องปั่นไฟ แต่ว่า ไม่ได้ปั่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คือพอถึงเวลาหนึ่งตอนกลางคืนแล้วเนี่ยก็ ก็ไม่ปั่นนะก็ไม่มีไฟก็จะ มืด นะครับ ดังนั้นมืดมากกลางคืนนี่ มองอะไรไม่เห็นเลย เพราะว่าเราอยู่ในป่านะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ทางเจ้าภาพ เขาก็ ขับรถ พาเข้าไปในป่า ตอนกลางคืนนะครับ จะได้เห็นว่ากลางคืนเป็นยังไงนะ เราก็เข้าไปในป่าลึก เข้าไปแล้วก็ พอไปถึงจุดหนึ่ง ก็จอดลงนะ จอด ให้ลงเดินดูนะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยปรากฏว่า โอ้เห็นดวงดาวเป็น พันๆล้านดวงเลยนะผมไม่เคยเห็นดวงดาวที่มันเยอะมากขนาดนี้เลย คือสมัยเด็กๆเนี่ย เราก็เกิดบ้านนอกเกิดที่อุดร ก็คิดว่าเห็นดวงดาวเยอะนะตอนกลางคืน <laughs> พอย้ายมาอยู่กรุงเทพ มาเรียนหนังสือตอนอายุ สิบหก ปีก็ไม่ได้เห็นดวงดาวนะแล้วก็อยู่กรุงเทพตลอด ทีนี้ บางครั้งนานๆทีมองดูฟ้าก็เห็นบ้างนะแต่ไม่ถึงกับเยอะใช่ไหมแต่ทีนี้พอไปที่ป่าอเมซอนเนี่ยโอ้โห ปรากฏว่าเยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆก็เลย ได้ความรู้ใหม่ว่า ใน จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย เราเป็น เหมือนกับแบบเป็นแค่ดาวหนึ่งดวงในนั้นนะเป็นจุดเล็กๆคือ เราจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของ สรรพสิ่งนี้คงไม่ได้นะทุกอย่างก็ คือ dependent ซึ่งกันและกันนะมีความเกี่ยวพันกัน แยกจากกันไม่ออก มีแรงดึงดูดมีอะไรต่างๆนานาอยู่ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ ได้เรียนรู้นะครับ การไปอยู่เปรูเนี่ยผมคิดว่าเป็นกำไรชีวิตของผมอย่างมากมายเพราะว่า ตอนที่เข้าไปในป่าเนี่ย ทาง เจ้าหน้าที่ของบริษัท ทำสัมปทานป่าไม้เนี่ยก็ ชี้ให้ดูต้นไม้แต่ละต้นว่าต้นนั้นคือ ต้นชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร แล้วก็อายุ ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย ทำให้ผมได้ความรู้ตั้งแต่วันนั้นมาเลยว่า เวลาผมดูต้นไม้ตอนนี้ ผมจะคำนวณอายุของต้นไม้ได้นะ ก็เป็นความรู้ซึ่ง มีประโยชน์อย่างมากมายทีเดียวนะ ทีนี้ ก็ได้ไปที่นั่นครั้งเดียว ยังตังหงิดตังหงิดอยู่ว่าเอออยากจะไป อีกนะ ซึ่ง ถ้าจะไปเที่ยวเปรูอีกก็คงเป็นหลังจากเกษียณแล้วนะครับ ปีหน้า เดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเกษียณนะเกษียณจากราชการ คงมีเวลาในการที่จะ ทำอะไร หลายอย่างทีเดียว นี่ผมก็เดินไปเดินมานะ มองไปด้านซ้ายมือก็จะเห็นเป็นคลินิกชื่อ Max Care ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น ร้านชื่อ Label ขายช็อกโกแลตนะ ผมเดินใน บริเวณบ้านนะฮะคำนวณด้วยสายตาก็คือว่าประมาณสักไร่ครึ่งพื้นที่นะครับ ก็ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะ น่าจะเป็นไซส์ที่ ใหญ่ในยุคแรกๆ ในยุคหลังๆสร้างบ้าน ที่เห็นก็ประมาณสักหนึ่งไร่แหละผมว่า คือพื้นที่ก็ยังมีเยอะนะ มีเยอะมากพอสมควรเป็นทะเลทรายนะครับ ช่วงนี้ด้วยภารกิจหลายอย่างนะ อย่างวันนี้ คือวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยผมก็จะไปร่วมงาน อดิเปก เป็นงาน นิทรรศการเป็นงานแสดงสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน ผลิตภัณฑ์พลังงาน Oil and Gas น้ำมันแก๊ส พลังงานต่างๆนานานะครับ เพราะว่าที่นี่ก็เป็น ประเทศที่ มีน้ำมันมาก ส่งน้ำมันขายนะไทยก็ซื้อน้ำมันจากที่นี่นะ เรามีบริษัท ของไทยมาลงทุนด้วยก็คือ ปตท.สผ.ได้ ธุรกิจ นะฮะมาลงทุนใน หลายจุดทีเดียวนะครับ ปตท.นะครับ ซึ่งทำให้ในฐานะของการเป็น เอกอัครราชทูตเนี่ยผมรู้สึกดีใจว่า เวลาไปพูดกับใคร เหมือนแบบ แหม ยืดได้อะว่าโอ้ประเทศไทยมีศักยภาพนะ ลงทุนได้นะเพราะว่า ตัวเลขการค้าเราก็ ใช้ได้ สองหมื่น ล้าน นะ สองหมื่น ล้านสหรัฐ เหรียญสหรัฐ ดอลลาร์นะฮะ ถือว่าเยอะมากนะเพราะว่า ในประเทศที่ อยู่ใกล้ๆแถบนี้ มูลค่าการค้ากับ ยู เอ อี ก็ยังไม่ถึงขนาดนี้เลย ทำให้เรารู้สึกว่าเออ เราก็เป็นคู่ค้าที่ใหญ่พอสมควร แล้วในอนาคต หาก เราสามารถที่จะ มีความตกลง ในเรื่องของการส่งเสริมการค้าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยนะฮะ หรือว่ามีการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคเอกชน ทำการค้าขายทำการลงทุนกันเนี่ย ตัวเลขก็ ต้องสูงขึ้น แน่ๆดังนั้นวันนี้ก็จะไป ร่วมงานนะครับ คงไปดูบูธ ของปตท.สผ.ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำมาตลอด ปีแรกที่มาก็ไปปีนี้ก็จะไปนะครับ คิดว่าวันนี้คง ไม่กลับมาที่ทำเนียบมา ทานข้าวคงเอา lunch box ไปนะ ทานข้าวที่ทำงานเสร็จแล้วก็ไป ที่งานอดิเปกเลยนะ ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นเรื่องของการ ต้อนรับคณะของรมช.พาณิชย์นะครับ คุณ สุชาติชมกลิ่น จะมาเปิดงานให้กับทางสคต.ไทยเทรดเซ็นเตอร์ที่ดูไบ จัดงานที่เกี่ยวกับ food นะเกี่ยวกับอาหาร ไทยเซเล็ก จัดในสนามกอล์ฟ คงมีร้านอาหารไปร่วม มากทีเดียวมี มวยมีการแสดง เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยตัวเลขการค้าเราดี ดังนั้นเรื่องของอาหารเรื่องของอะไรหลายอย่างที่ เราเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้อง ทำต่อไปนะ ต่อยอด ตั้งแต่ผมมา ร้านอาหาร ในอาบูดาบีเนี่ยเกิดขึ้นมา ประมาณสักสิบร้านน่ะเพิ่มขึ้นมาถือว่า ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ดีใจ เพราะว่า ทำให้พ่อครัวแม่ครัวไทยมีรายได้นะ แล้วก็ ingredients ก็สามารถส่งมาขายได้ เวลาเราไป ไปร้านแล้วเราเห็นคนต่างชาติ ทานอาหารไทยเนี่ยดีใจนะ ไป ได้หลายที่ทั้งอาบูดาบีทั้งดูไบอัชมาน ฟูไจรารัสอัลไคมาดีใจมากๆนะครับ นอกจาก อาหารไทยแล้วเรื่องของนวด นวดไทยเนี่ยก็ เป็นที่ขึ้นชื่อ แต่ก็ยังมีประเด็นในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของนวดแอบแฝงนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นประเด็นในเรื่องของ การให้ความช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือด้านกงสุลนะ เป็น consular assistance คือ ก็จะมีคนที่ ใช้วีซ่าท่องเที่ยวเข้ามา แล้วก็ ทำงาน แล้วที่สำคัญก็คือว่า มาแบบฟรีๆก็คือให้เอเจนต์เป็นคน ลงทุน จ่ายค่าใช้จ่ายให้ ก็เป็น เรียกว่าไงเป็น partnership <laughs> เป็น partnership แบบหนึ่ง ร่วมลงทุนกัน อ่า แล้วทีนี้ พอมาถึงแล้วก็ ทางเอเจนต์ก็จะยึดพาสปอร์ต นะ ยึดพาสปอร์ต แล้วก็ เรื่องของการให้บริการก็คงเป็นไปตามที่คุยกันหรืออาจจะไม่เหมือนตามที่คาดไว้ก็ได้นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามีอะไรบ้างนะแต่ว่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องของการแอบแฝงแหละ จำนวนมากเลยก็เลยอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ หนีมาขอให้ช่วยเหลือ ส่งข้อความมาหาผมอยู่ตลอดเวลานะฮะก็นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆมันเกิดขึ้นมา มากมายทั้งที่จริงๆนะครับ ข่าวสาร ข่าวสารที่เราพูดไปเนี่ย มีอยู่ตลอดเวลาเลย ทำให้สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ยยังไงกัน ไม่ควรจะเป็นเคสเก่าๆเรื่องเก่าๆแต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนอกนั้นก็จะมีเรื่องของ ผู้หญิงไทยที่ท้องโดยไม่มี คู่สมรส ไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็ เป็น เรื่องที่ ไม่ ถูกต้องตามกฎหมายของที่นี่นะทำให้ยากในเรื่องของการ ขอใบเกิดลูก เลย หลายอย่างก็เลย ยากไปหมด นะ อยากจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้นะมัน เป็นสิ่งหนึ่งที่ยากไปหมดคนเจ็บป่วยก็เป็น ประเด็นที่สำคัญมีคนเจ็บป่วยอยู่เป็นระยะระยะ ทั้งป่วยหนัก ที่ พอรักษาได้แล้วก็ส่งกลับ หรือ ถึงขั้นเสียชีวิตก็มี นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่ก็มีอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ถือว่า อาจจะเป็น งานหนักแบบนี้ ไม่ค่อยได้พักก็เลยทำให้ <laughs> นอนไม่ค่อยจะหลับก็เดินออกกำลังกายอาจจะช่วยได้บ้างนะ